สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนเลยนะครับ สวัสดีทุกท่านที่ ติดตามช่องเบิ้มเมืองเลยมาโดยตลอดนะครับ แล้วก็ขอสวัสดี ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ติดตามก็รบกวนกดติดตามให้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ กดกระดิ่งเตือน เผื่อว่าท่านจะไม่ได้พลาดในคลิปต่อๆไปที่ผมจะ คอยมานำเสนอนะครับ เอ่อช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีเวลาว่างจะทำคลิปให้ดูกันเลยนะครับ นี่เราก็ห่างกันมาน่าจะหลายเดือนนะครับ หลายเดือนเลยทีเดียว วันนี้ก็ว่างนะครับ ก็เลยทำคลิปให้ดูกัน แสงอาจจะไม่ดีเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าวันนี้อากาศมันค่อนข้างที่จะ เอ่อขมุกขมัวนะครับ คล้ายๆฝนจะตกนะครับ ก็เลยเปิดไฟช่วย อาจจะช่วยได้บ้างนะครับ อ่ะอย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยนะครับ อ่ะ พวกเราก็มาชมพระกันเลยดีกว่านะครับ ชัดไหมครับ พอได้เนาะ อ่ะ นี่คือ เป็นพระรูปหล่อปั๊มนะครับ ต้องใช้คำว่าหล่อปั๊มด้วยนะครับ อ่า รูปหล่อปั๊มอุดกริ่ง หลวงปู่ถมนะครับ หลวงปู่ถมวัดโพธิ์เรียง บางกอกน้อยกรุงเทพ นะครับ นี่นะครับ ตาเป็นเม็ดๆเลยนะครับ เปลือกตาจะคมมาก นะครับ หลวงปู่ถมท่านเป็น พระสหธรรมิกกับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับ วัดอยู่ไม่ไกลกันนะครับ ซึ่งหลวงปู่ถมเนี่ยท่านจะเป็นพระที่เรียบง่าย นะครับ เรียบง่ายสมถะ ไม่ค่อย ไม่ค่อยเปิดตัวนะครับ คือค่อนข้างที่จะเป็นพระเกจิที่เก็บตัว เพราะฉะนั้น พวกเรา หลายๆท่านหลายๆ คือส่วนมากจะไม่ค่อยได้ยินชื่อ ไม่ค่อยรู้จักท่านนะครับ ผมจะ ลงกล้องไปด้วยแล้วก็ เล่าประวัติคร่าวๆท่านไปด้วยนะครับ เพราะว่า ประวัติท่านนี่ค่อนข้างที่จะหายากพอสมควรนะครับ เป็นหลอบรูปหล่อปั๊มนะครับ นี่ครับ ด้านขอบข้างจะเป็นรอยปั๊ม นี่ครับ ถ้าดูตามซอกตามมุมก็จะเป็นแบบ คมๆเลยนะครับ ไม่รู้ว่าชัดหรือเปล่า เนี่ยนะครับ เนี่ยนะครับ ตรงบ่าเนี่ยจะเป็นร่องคมมาก มือสั่น นี่ด้านหลังนะครับด้านหลัง ริ้วจีวรนี่จะเป็นเส้นคมๆเลยนะครับด้านหลังระบุว่าวัดโพเรียง นะครับ บางกอกน้อยกรุงเทพ นะครับ เป็นปั๊มที่ตัดหน้ามาหลังนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราดูด้านหลังเราจะเห็น ครีบปลิ้นเห็นไหมครับตามขอบ ขอบ ขอบหูขอบไหล่นะครับลงมาถึง ขาของท่านนะครับลงมาถึงฐานด้วยนะครับจะเป็นขอบปิ้นๆลงมานะครับอุดกริ่งนะครับใต้ฐานที่อุดกริ่ง นี่นะครับ อุดกริ่งนะครับกริ่งดังนะครับ กริ่งดังกังวานนะครับ อย่างที่บอกนะครับท่านเป็น พระที่ค่อนข้างจะเก็บตัว พวกเราเลยไม่ค่อย ไม่ค่อยได้ยินชื่อท่านเท่าไหร่นะครับแต่พูดถึงความ ความเก่งในเรื่องของวิชาอาคมนะครับ คนสมัยเก่าท่านเขาบอกว่าไม่แพ้หลวงปู่โต๊ะเลยนะครับ รุ่นนี้ออกปีประมาณปีหนึ่งแปดนะครับ หลวงปู่โต๊ะปลุกเสก นะครับหลวงปู่โต๊ะปลุกเสก สังเกตว่าตาจะคมเป็นเม็ดเลยนะครับ เปลือกตาคมมาก ริ้วสังคตินะครับจะเป็นคลื่นๆนะครับเป็นเป็นเขาเรียกเป็นเป็นธรรมชาตินะครับ นะครับริ้วจีวรจะคมมาก ตามซอกนะครับรอยตัด เนี่ยครับตามซอกมุมมุมศอกนะครับมุมข้อศอกจะเป็น รอยตัดอย่างเป็นเส้นคมๆเลยนะครับ ตามบ่านะครับ นี่นะครับ ถึงแม้พวกเราจะไม่ค่อย ไม่ค่อยได้ยินชื่อเท่าไหร่ นะครับแต่ว่า คนแถว ฝั่งธนนะครับแถวฝั่งธนแถวท่าพระ ธนบุรีนะครับจะรู้จักกิตติศัพท์ของท่านเป็นอย่างดีเลยนะครับ ในเรื่องของ ความเก่งของท่านนะครับ คนเฒ่าคนแก่แถวนั้นบอกว่าโอ้รุ่นนี้เหนียวมากนะครับ เป็นหล่อปั๊มอุดกิ่งรุ่นแรกนะครับ รุ่นแรกของหลวงปู่ถมวัดโพเรียง ออกปีหนึ่งแปดนะครับ คมมากนะครับเห็นไหมครับตรง ใต้ ใต้สังคติใต้สบงนะครับตรงฐานนะครับเหนือฐานเหนือคำว่าวัดโพเรียงเนี่ยนะครับจะเป็นเส้นคมมาก เป็นเหมือนรอยปาดนะครับ นะครับ เส้นคมๆเลย ก็ถือว่าเป็น เป็น พระรูปหล่ออีกรุ่นหนึ่งที่น่าเก็บน่าสะสมนะครับ องค์นี้สวยเดิมเลยนะครับ สวยเดิมผิวหิ่งๆ ขออภัยด้วยนะครับ ถ้าจะสั่นไปนิดนึงนะครับ เป็นพระองค์ไม่ใหญ่นะครับ นี่ครับถ้าเทียบจากเทียบจากขนาดนิ้วนะครับ ไม่ใหญ่นะครับ กำลังเลี่ยมเลี่ยมกำลังน่ารัก นะครับ เหมาะที่จะ ขึ้นคอเป็นอย่างมากนะครับ มาชมกันต่อนะครับ คลิปนี้เราใช้เวลาไม่มากนะครับ อย่างที่บอกนะครับ ประวัติท่านค่อนข้างที่จะหายาก นะครับ และ อีกรุ่นหนึ่งที่ท่านจะขึ้นชื่อมากก็คือเป็นเหรียญรุ่นแรกของท่านนะครับ เหรียญรุ่นแรกสร้างเมื่อตอน อที่ท่าน สร้างพระรูปเหมือนองค์ องค์เท่าตัวจริงของท่านนะครับ คนสมัยก่อนบอกว่าเกจิท่านไหนที่จะสร้าง ที่จะสร้างพระ พระรูปหล่อ องค์เท่าตัวจริงนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะครับ ต้องใช้ทุนทรัพย์นี่สูงมาก นะครับ ถ้าไม่มีลูกศิษย์ลูกหา คอยช่วยเหลือนี่รับรองว่าสร้างไม่สำเร็จแน่นอนนะครับ แต่ท่านก็สร้างสำเร็จนะครับ เพราะฉะนั้น กิตติศัพท์ของท่านนี้ถือว่าไม่ธรรมดาเลยนะครับ อย่างที่บอกนะครับ ความเก่งของท่านนี้ไม่แพ้หลวงปู่โต๊ะเลย แต่ถ้าเป็นพระที่เก็บตัวนะครับ สมถะเรียบง่ายก็เลย ไม่ค่อย เราไม่ค่อยรู้จักนะครับ เราไม่ค่อยรู้จัก แต่พระดีพระเก่งก็ เขาเรียกอะไรเขาเรียกคมในฝักก็มีหลายเกจินะครับ มีหลายเกจิเลย ผมดูแล้วมันมีแบบมีเสน่ห์ดีนะครับ คลาสสิกดี เข้มขลัง นะครับ ถ้าถาม คนแถวฝั่งธนคนแถวท่าพระนี่จะรู้จักดีเลยนะครับ คนในพื้นที่นะครับ สมัยก่อนต้องบอกว่า เวลาหลวงปู่โต๊ะเนี่ยไป ปลุกเสกวัตถุมงคลที่ไหนนะครับ ต้องมีหลวงปู่ถมนี่ไปด้วยแทบจะทุกครั้งนะครับ แต่ว่าท่านก็ไม่ค่อยเปิดตัวเท่าไหร่นะครับ เพราะด้วยความที่เป็นสหธรรมิกกันนะครับ ก็เลยไปด้วยกัน เข้มขลังคลาสสิก นะครับ หลวงปู่ถม รูปหล่อปั๊มอุดกริ่ง รุ่นแรกนะครับหลวงปู่ถมวัดโพเรียงบางกอกน้อยกรุงเทพ นะครับ ปีหนึ่งแปด นะครับหลวงปู่โต๊ะปลุกเสก นะครับ นี่ริ้ว ริ้วจีวรนี่ คมกริบ นะครับ องค์นี้ผมดูเป็นเนื้อนวะ นะครับเป็นเนื้อนวะ ที่ผมมาทำคลิปนี้เพราะว่า จะไปเลี่ยมนะครับ จะไปเลี่ยมเพราะว่าถ้า ถ้าเลี่ยมมาแล้วเนี่ยมันก็มันก็ทำทำคลิปได้แต่ว่าจะจะจะลงกล้องได้ไม่ทั่วทั่วองค์นะครับผมก็จะต้องทำคลิปให้ทุกคนได้ชมก่อน หลังจากนี้ก็จะไปเลี่ยม ขึ้นคอนะครับ ถามว่าราคาแรงไหม ราคายังไม่แรงนะครับแต่ว่า ถ้าพูดถึงความหายากนี่ก็ ค่อนข้างหายากเลยทีเดียว นะครับ ผมว่าถ้าท่าน ถ้าท่านไม่เป็นพระที่สมถะถ้าเป็นถ้าไม่เป็นพระที่เก็บตัวเนี่ย หมายถึงว่าถ้าท่านทำ ทำพระ ทำวัตถุมงคลออกมาเยอะๆแล้วก็ปล่อยบูชาอย่างเงี้ยนะครับ ผมว่า น่าจะองค์หลายบาทเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ใต้ฐานก็ตะไบ อุดกิ่งแล้วก็ตะไบนะครับ คมมาก วันนี้ก็ มาอัปเดตให้ทุกท่านได้ดูกันนะครับ เพราะว่าห่างหายกันไปหลายเดือนแล้ว นะครับ ฝากกดไลค์ให้กันด้วยนะครับใครที่ยังไม่ติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปนะครับ ส่วนท่านใดที่เพิ่งเข้ามาชมนะครับหลังจากกดติดตามแล้วเนี่ยก็รบกวนย้อนไปดูคลิปเก่าๆได้นะครับมีมีหลายเกจิ หลายเกจิเลยนะครับที่ผมทำคลิปไว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องพระขุนแผนเรื่องหลวงพ่อรวย หลายๆเกจินะครับ หลายๆเกจิเลย ฝากรบกวน ย้อนไปดูนิดนึงนะครับ เผื่อว่า เพิ่มเติมในเรื่องของ ความรู้นะครับ จริงๆมันเป็นจริงๆเป็นการ เราเป็นการมาแลกเปลี่ยนความรู้กัน มากกว่านะครับมากกว่าที่จะมา มาพูดในเรื่องของใครที่มีความรู้คนเดียวไม่ใช่นะครับ แล้วฝากใครที่มีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ รบกวนคอมเมนต์บอกท่านอื่นด้วยนะครับ เราจะได้แลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับ แบ่งปันความรู้กัน นี่นะครับ ส่วนตัวผมชอบนะครับชอบในความ ความคลาสสิก ความเข้มขลังนะครับ จริงๆพระเกจิที่เก่งๆเนี่ย เยอะนะครับที่เราไม่รู้จักเนี่ย หลายรูปเลยทีเดียว ผมชอบผมชอบพระแบบนั้นมากกว่านะครับ ชอบพระเกจิเก่งๆแต่ว่าสมถะ สันโดษนะครับ อ่ะโอเคนะครับ อันนี้ก็ทั่วองค์แล้วแหละนะครับ อย่างที่บอกนะครับก็คือ มาทำคลิปอัปเดตให้หายคิดถึงกันนะครับผมคิดถึงทุกท่านเลยนะครับ หลังจากทำคลิปนี้เสร็จก็จะได้ผมก็จะไปเลี่ยมนะครับเลี่ยมไว้ขึ้นคอ นะครับเพราะว่าพระ ดีๆพระเก่งๆแบบนี้หายาก นะครับหายากมาก ราคายังไม่แรงไม่เป็นไรนะครับแต่เราเอาความ ได้ยินเสียงกิ่งไหมครับ อ่ากิ่งดังนะครับ พระราคายังไม่แรงไม่เป็นไรแต่ว่าเราเอาความ ความศักดิ์สิทธิ์นะครับเอาพุทธคุณ ไว้ปกปักรักษาตัวเราเองนะครับ อ่ะโอเคนะครับ ท่านใด อยากจะสอบถาม พระเครื่องรุ่นไหนนะครับหรือมีความรู้มีอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับ คอมเมนต์ไว้ด้วย วันนี้ วันนี้ผมเบิ้มเมืองเลยขอตัวลาไปแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เผื่อว่า จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปอย่างที่บอกนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมมากๆนะครับ ขอบคุณมากๆครับ ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ